รักส้มอย่าอ่อนแอ คนรักส้มต้องแข็งแรง
ไอเอกรักน้องส้มค่ะครับ
ยืนอยู่ที่
ส้มคนเดียว ครับรักสีสันซ่าแจ้งสินชา ก็ตรงช่วงชีวิตนี้นะครับ ก็เป็นชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คงอยู่จนจนตายนะครับผมจะดูแลอย่างดีนะครับ นะครับคงไม่ทอดทิ้งไปไหนนะครับ นะครับจะดูแลตลอดไปครับ
วันนี้ถือว่า เป็นวันดีเป็นวันมงคลนะครับ ผมและแม่บ้านได้มีโอกาส มาร่วมงานสำคัญ มงคลสมรสของคู่บ่าวสาว ได้มาตั้งแต่เช้าครับ ได้มาตั้งแต่ ยังไม่เก้าโมงนะครับ ข้อสังเกต เห็นแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ร่วมพิธีมงคลสมรส ความจริงเราไปงานแต่งงานมาก็บ่อยๆ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่า ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวและเจ้าภาพ มีความตั้งอกตั้งใจ ที่จะรังสรรค์งานนี้ ให้สวยงามสมบูรณ์ และถูกต้องตามวัฒนธรรมอันดีงามของชาวล้านนาเรา ผมจึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้โอกาสมาเห็น ถึงแม้ว่าเราจะนั่งกันอยู่หลายชั่วโมง ก็สังเกตดูท่านผู้มีเกียรติก็ไม่ได้ หนีหายไปจากไหนเลยนะครับ มาอยู่ตั้งแต่เช้าก็อยู่ด้วยกันจนถึงบัดนี้ อยากจะมาเห็นความ สวยงามความสุขความสมหวังของคู่บ่าวสาว ซึ่งท่านก็ตั้งอกตั้งใจ จัดงานอย่างสวยงาม ดังที่กล่าวมาแล้ว นะครับ สำหรับผมเอง ในฐานะที่ได้รับการ มอบหมายให้เป็นประธานกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ก็มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาบุคลากรในรูปแบบต่างๆอยู่เสมอๆวันนี้ได้รับเกียรติจากคู่บ่าวสาว เชิญให้มา เป็นประธานและให้โอวาท ก็รู้สึกยินดีและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่ ผมเป็นผู้อาวุโสกว่านะครับแล้วก็ผ่านอะไรต่างๆมาเยอะโดยเฉพาะในชาวอาชีวะ ก็เคยเป็น ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมาหลายแห่ง รวมทั้งวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายด้วย สำหรับแม่บ้าน ก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายทำงานร่วมกันกับเจ้าบ่าว และญาติผู้ใหญ่บนเวที ท่านผู้อำนวยการทวีผล ก็เป็นทีมงานเดียวกันเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่อยู่ที่เชียงรายและในหลายๆโอกาส ก็ต่างก็แสดงความยินดีแล้วก็คาดหวังว่าวันนี้เราจะได้คู่บ่าวสาว ที่ดีแล้วก็มีความสุข มีบุตรหลานที่น่ารักเป็นกำลังสำคัญเป็นพยานรัก ในท้ายที่สุดก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือกราบไหว้โปรดดลบันดาลให้คู่บ่าวสาว ตลอดจนผู้มาร่วมงานในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกประการครับ
ครับสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผอ.มนูญ เยบัวเทศนะครับที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานแต่งงานมงคลสมรสในวันนี้นะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาในงานมงคลสมรสนะครับของ ครูธวัชชัยสาเกตคุณหนิงกับครูส้มนะครับครูปิยมาศแก้วจิตาในวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ทั้งทั้งสองคนนะครับ ได้คบหากันมานานแล้วนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันนะครับ ก็ครูเหน่งของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลนะครับซึ่งเราได้คบกันมานานแล้ว นะครับก็รู้นิสัยกันเป็นอย่างดี นะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่านะครับ คุณเอกของเราเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นนะครับหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะครับนำพาครอบครัว นะครับให้มีความเจริญก้าวหน้า ต่อไปนะครับ ในชีวิตคู่ นะครับมันก็จะต้อง ช่วยกันประคับประคอง นะครับคนเราเนี่ยเดินคนเดียวเนี่ยมันสะดวกนะครับแต่ไม่มั่นคง นะครับแต่ถ้าเราเดินกันสองคนประคองกันไป เดินช้าหน่อย แต่ก็มั่นคงนะครับ <coughs> การที่ร่วมกันเนี่ยนะครับเราต้อง มีความ เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะครับ ต้องรู้จักที่จะคิดถึงใจของกันและกัน รู้จักที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน นะครับ มันมีบ้างลิ้นกระทบฟันนะครับแต่เราก็ต้อง ให้เกิดความเข้าใจโดยเร็ว นะครับแล้วก็ ให้ความสุขกลับคืนมาอย่างรวดเร็วนะครับเขาบอกว่าโกรธกันอย่าให้ข้ามวัน นะครับโกรธได้แต่อย่าให้ข้ามวัน นะครับก็ ผมก็คิดว่าทั้งคู่นะครับคงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะครับขอให้ทั้งคู่นะครับมีความรัก ที่มั่นคงนะครับมีความสุข นะครับ มีคิดสิ่งใดก็ขอให้ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีทายาทสืบต่อวงตระกูล นะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งอายุราชการทั้งชีวิตราชการแล้วก็กิจการที่คิดจะทำต่อไป
ให้ มี โซ่ทองคล้องใจมีคู่มี ลูกเด็กน้อยตัวเล็กๆนะคะ เป็นพยานรักของทั้งคู่นะคะ ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นะคะ รักกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ แล้วก็ขอให้เจริญหน้าเจริญก้าวหน้าในทั้งชีวิตของครอบครัวหน้าที่การงานสืบไปนะคะ
ขออนุญาตถามว่า อันนี้ไม่ต้องแย่งกันตอบนะคะ ขออนุญาตถามว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจตกลงเป็นแฟนกันเริ่มแรกก่อนนะคะ คำถามนี้มีอยู่สอง สองคำตอบนะคะ และแต่งงานร่วมใช้ชีวิตคู่กันในวันนี้ค่ะ ใครจะตอบก่อนคะ อาเจ้าบ่าวค่ะ
อ่า สวัสดีท่านผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เอ่อสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ตัดสินใจ ที่จะแต่งงานกันนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ เพราะว่า จากเท่าที่ดูกันมานะครับ อ่า สองปีกว่ากับสามปีนี้ นะครับ เอ่ออาจจะมีบางครั้งที่ ทะเลาะกันบ้าง นะครับ มีความขัดแย้งกันบ้าง แม้กระทั่งตอนที่จัดงานนี้ก็มีความขัดแย้งกันนะครับ เกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับ แต่ทุกอย่างก็คือมันลงตัวด้วยที่เหตุผลแล้วก็เอ่อความเข้าใจความคิดของอีกคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นการรับฟังเหตุผลความคิดของกันและกัน นะครับ แล้วก็อีกอย่างส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการเติมเต็มความคิดซึ่งกันและกันนะครับ อย่างผมอาจจะมองมุมของผมนะครับ น้องส้มอาจจะมองมุมของน้องส้มนะครับ แต่พอสองอันมารวมกันแล้วนะครับ มันก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการทำงานนะครับ ก็มองดูแล้วว่า เอ่อทั้งสองคนนะครับจะช่วยประคับประคอง เอ่อเรื่องของการดำรงชีวิตด้วยนะครับ เรื่องของความรักด้วยนะครับ เอ่อไปข้างหน้านะครับ ดังนั้นก็เคยเป็นเหตุผลสำคัญว่า เอ่อสิ่งนี้แหละที่จะต้องอยู่ร่วมกัน นะครับ ก็เลยตัดสินใจแต่งงานแต่งงานกันนะครับ จริงๆก็คุยกันมา สัก เอ่อสักสองปีกว่ากับสามปีแล้วล่ะที่ ที่ เอ่อเริ่มที่จะหาจุดนะครับกึ่งกลางแล้วก็ปรับความเข้าใจแต่ละเรื่องนะครับ เพื่อที่จะให้ลงตัวนะครับลงตัวกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็การอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนลิ้นกับฟันใช่ครับ ก็คือมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเหตุผลกันนะครับ ดังนั้นคนหนึ่งก็คือพอแรงมาอีกคนหนึ่งก็ต้องอ่อน นะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานก็เหมือนกันนะครับ เอ่อผมบางอย่างอาจจะขาดความรอบคอบไปบางจุด เขาก็จะมาช่วยเสริมเติมเต็มนะครับทำให้จุดนี้นะครับ มันการทำงานเป็นไปด้วยด้วยดีนะครับ ผ่านพ้นไปได้นะครับ ตอนนี้คือเหตุผลหลักๆครับ ขอบคุณครับ
เจ้าสาวนะคะ มีอะไรอยากจะบอกสักนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับส้มเองนะคะก็รู้สึกว่าพี่เหน่งเป็นคนที่อบอุ่นค่ะแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่ได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ อ่าเป็นคนขยันค่ะเป็นคน มีความละเอียดรอบคอบแล้วก็อ่อนโยนนั่นเป็นสิ่งที่ ทำให้ ชนะใจของส้มเองนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันนะคะสิ่งนั้นคือ ความเข้าใจกันและกันค่ะ เรามีเหตุผลนะคะในการที่จะ ทำอะไรต่างๆนะคะบางครั้งอย่างที่พี่เหน่งพูดไปอะค่ะก็อาจจะมีบางสิ่งที่เราเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าเราก็มาคุยให้เข้าใจนะคะแล้วก็ ทุกสิ่งที่ เรา รู้สึกว่าไม่โอเคเราก็ตัดสินใจที่จะคุยกันเลยไม่ค้างคานะคะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือเจ้าบ่าวจะเป็นคนที่ เขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานค่ะก็เลยเหมือนกับเราเราก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานด้วย ก็ทำให้ส่งเสริมกันและกัน ก็ช่วยเหลือกัน เวลามีปัญหาก็ มาเล่า ให้คำปรึกษา ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่ชีวิตคู่หนึ่งควรจะมีอะค่ะ นั่นก็คือทำให้เรา มั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าเราจะแต่งงานกันค่ะ
ก็อยากสร้างความมั่นใจกับส้มนะครับว่า เอ่อส้มก็จะเป็นคนสุดท้ายที่จะอยู่จนถึงกับ อ่าสิ้นชีวิตไปอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็ทำให้เราเรียนรู้อะไรต่างๆ ประสบการณ์ชีวิตต่างๆนะครับ การมีเหตุผลการพูดคุยหรือการเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดังนั้นก็อยากให้มั่นใจนะครับว่าเอ่อ คนนี้นะครับจะดูแลส้มตลอดไปนะครับ
สำหรับส้มนะคะที่จะพูดถึงพี่เหน่งก็คือ พี่เหน่งจะเป็นคนที่ ทำงาน หนักนะคะแล้วก็ทำงานเยอะก็อยากจะให้พักผ่อนนะคะแล้วก็ มีโอกาสดูแลตัวเองบ้างนะคะสุดท้ายก็สั้นๆเลย รักนะคะ
ก็ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ <laughs> จริงเอ่อต้องบอกพิธีกรอย่างนี้นะครับ จริงๆผมเอ่อในในเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็ขึ้นมาให้ครบองค์ประกอบนะครับ เพราะว่าเอ่อมีมีลูกหนึ่งคนละแล้วก็เมียหนึ่งคนละนะครับแล้วก็
อ๋อ อ๋อค่ะไม่เป็นไรเราเคยโสดเราเคยโสด
ครับ
เข้าใจค่ะ
เอ่อเมื่อกี้ก็เพิ่งเมียทักตามครับ แต่ว่ายังงานยังไม่เสร็จครับ แต่ว่า
อ๋อ
เอ่อไหนๆเป็นตัวแทนรับเอ่อขอขอขอส่งมอบให้กับอีก
ค่ะ
เอ่อคนที่จะแต่งรอบต่อไปนี้ได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยค่ะ ด้วยนะคะช่วยบอกนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่าครูชิสาเมืองสิงห์วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายค่ะแผนกอาหารและโภชนาการค่ะ เอ่อ ขอแก้ตัวก่อนนะคะ ยังไม่มียังไม่มีแฟนค่ะโสดค่ะ เปิดวาร์ปค่ะ ขอบคุณค่ะ